เราอยู่ที่ร้านเจ๊โอนะครับโอ้โหดู
โอ
ผมจะบอกว่าประชาชนทุกคนกินผิดครับกินเจ๊โอมาม่าแบบผิดครับแบบที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้
้
แบบที่ถูกต้องเป็นต้องเป็นอย่างนี้
นี่ แบบไหน
แบบหมึกกรุบเนี่ยดู
โอ้ย
โอ้ย ใส่เข้าไปดิครับเนี่ยครับหมึกกรุบนี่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  นี่นี่เต็มไปด้วยหมึกกรุบนะครับนี่พวกนี้ผักพวกนี้ไม่เอา นี่ โห
โอ้โห ย
โอ้โห โอ้
ไหนกินบ้างกินบ้าง กินบ้างกินบ้าง เฮ้ย
ในวิธีถูกต้องเฮ้ย
เฮ้ย มันกรุบอะมันกรุบ
มันได้มัน ขอ อันนี้จะไวรัลเพราะว่ามันต้องเทไปตรงไข่สิจ๊ะ
เฮ้ยเยอะมาเฮ้ย
มันต้องเทไปตรงไข่สิจ๊ะ
เฮ้ยมันอร่อยมาก
นี่ ให้มันรู้ซะบ้างนี่ให้มันรู้ซะบ้างให้มันรู้ซะบ้าง
อืม
นี่ปลาหมึกครับหมูสับครับผมกินหมดอ่ะผมไม่สนละ
นี่
โอ้
อ่ะ
โห
พี่ใครทำน่ากินมากอะ
ร้อนว่ะเอาว่าร้อนว่ะ
ร้อนปะคะ
อร่อยกว่าร้านข้าว ลองดูครับลองดู